ไม่ว่าวันอะไร
กำลังเดินทาง
ใจของฉันก็คิดถึงแต่เธอ
ออกตามหาเจ้าถิ่นตั้งกันนะครับ
ไม่ว่าวันอะไร
ซึ่งวันนี้ เราอยู่ที่จังหวัดไหนกันครับคุณหนึ่งหนึ่ง
ใจของฉันก็นึกถึงแต่ภาพเธอ
จังหวัดลำพูนค่ะ
ต่อให้วันไหนๆมันจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าดี
บ้านห้วยงูสิงห์ หมู่ที่สี่ ตำบลตะเคียนปม อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูน แปดสิบเก้า กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางแม่อาวทุ่งหัวช้างเป็นเส้นทางหลัก มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับบ้านหนองหลับ อำเภอทุ่งหัวช้าง ทิศใต้ติดกับบ้านไม้สรี อำเภอทุ่งหัวช้าง ทิศตะวันตกติดกับบ้านไม้ตะเคียน อำเภอทุ่งหัวช้าง และทิศตะวันออกติดกับอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไร่ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยห้าสิบสาม คน หญิง สองร้อยหกสิบสี่ คน และมีจำนวนหลังคาเรือนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก หลังคาเรือน ชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม หลายครัวเรือนเลี้ยงสัตว์ และทอผ้าไหมเป็นอาชีพเสริม บ้างก็รับราชการ ซึ่งหมู่บ้านห้วยงูสิงห์นั้น ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีคนรับราชการเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอทุ่งหัวช้าง ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ยึดถือปฏิบัติการเป็นจารีตประเพณีสืบต่อกันมา ปัจจุบันบ้านห้วยงูสิงห์มีนายสงวนเชียงตาเป็นผู้ใหญ่บ้าน แน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้มีตำนานที่เก่าแก่ ที่เล่าขานสืบต่อกันมาหลายช่วงอายุคน จากปากต่อปาก จากปู่ย่าตายายสู่ลูกหลาน และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ทีมงานได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านห้วยงูสิง
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บริเวณหินตั้งนะคะก็
และได้พบกับพ่ออ้ายแปงชัย และพ่อคำแปงชัย ที่นั่งตั้งข้าว หรือผู้นำประกอบพิธีกรรมต่างๆในหมู่บ้าน
นะคะก็เริ่ม ถามประวัติเลยนะคะ
ซึ่งท่านได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ตลอดจนได้เล่าเรื่องประวัติความเป็นมา
ว่าค่ะ ทำไมอันเปิ้นถึงเอาหินตั้งมาไว้ที่นี่อะจ๊ะ
และตำนานของหมู่บ้านห้วยงูสิง
ครับอันนี้ก็เจนของพระพุทธเจ้าเจนพระราชีเพิ่นก็
และหินตั้ง โดยท่านได้เล่าว่า
ได้แบ่งแยก
ในสมัยพุทธกาลได้มีงูเห่ากับงูสิง
เป็นของอันนี้ของเจ้าที่ แต่พระราชีเพิ่นก็
ต่อสู้ แย่งชิงดินแดนกัน แล้วในขณะนั้นมีฤาษีตนหนึ่งได้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ที่งูเห่ากับงูสิงต่อสู้กันพอดี จึงได้ห้ามไว้ เพื่อเป็นการยุติการต่อสู้ ท่านจึงเป็นผู้ตัดสินให้ว่า งูเห่าให้เดินทางไปในทิศเหนือ และงูสิงให้เดินทางไปในทิศใต้ สำหรับดินแดนที่งูสิงมาอาศัยอยู่นั้น ก็ได้มีผู้คนมาอาศัยอยู่จนถึงปัจจุบัน ด้วยนิสัยของงูสิงที่เป็นงูไม่ดุร้าย ไม่มีพิษภัย แต่บริเวณที่งูเห่าลงไปอาศัยอยู่นั้น ไม่มีผู้ใดไปอาศัยอยู่เลย เพราะด้วยนิสัยของงูเห่าที่เป็นงูที่ดุร้ายและมีพิษที่อันตราย ปัจจุบันบริเวณนี้เป็นเพียงสวนของชาวบ้านห้วยงูสิง ตำนานที่กล่าวมานี้จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน บ้านห้วยงูสิง จากการบอกเล่าของพ่ออ้ายและพ่อคำได้เล่าอีกว่าห่างจากหมู่บ้านไปในทิศทางทิศเหนือประมาณสองกิโลเมตรเศษ เป็นบริเวณของตาน้ำธรรมชาติ แหล่งต้นน้ำห้วยงูสิง ที่ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำลี้ ซึ่งบริเวณนี้มีหินตั้งสามเส้าอยู่เหนือบริเวณตาน้ำ ซึ่งพ่อคำได้เล่าให้ฟังตามตำนานคือ ได้มีฤาษีตนหนึ่งนำก้อนหินสี่ก้อนมาตั้งบังตาน้ำไว้ เพื่อมิให้ใครลุกล้ำทำลายแหล่งตาน้ำ ถ้ามีใครลุกล้ำทำลาย หรือทำการเกษตรในบริเวณนี้ หรือรอบๆ แล้วไม่มีการไหว้เจ้าที่ การทำงานก็จะติดขัดไม่ราบรื่น บ้างก็รถติดหล่ม ไม่สามารถนำผลผลิตออกจากสวนได้ บ้างก็ได้ผลผลิตที่ไม่ดี และถ้าหากปีไหนฝนแล้ง ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันเพื่อทำพิธีขอฝน โดยการปั้นหุ่นรูปงูสิง ประดับประดาด้วยข้าวตอกดอกไม้ บนเสลี่ยง และแห่ไปทำพิธีที่บริเวณลำน้ำห้วยงูสิง ที่บรรจบกับแม่น้ำลี้ และห่างจากตาน้ำประมาณ แปดร้อย เมตร พ่ออ้ายได้เล่าว่าเป็นบริเวณของที่ตั้งหมู่บ้านเดิม ซึ่งเริ่มแรกมีเพียงบ้านอยู่สามหลังคาเรือนเท่านั้น แล้วก็เริ่มขยายหมู่บ้านขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเรียกว่าบ้านห่างหรือบ้านร้างนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณที่ราบเชิงเขา มีเนื้อที่คับแคบ และยากต่อการขยายอาณาเขตของหมู่บ้าน และสถานที่แห่งนี้นี่เองที่ได้ขุดพบของโบราณ คือไหโบราณที่บรรจุเงินอยู่เต็ม และประมาณสามปีที่ผ่านมา ชาวบ้านก็ได้ขุดพบเงินโบราณที่เหลืออยู่และนำกลับบ้าน ไม่นานนักพบว่าบุตรสาวของตนมีอาการเหมือนผีเข้า ไม่รู้สึกตัว หลับลึก จนเป็นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านพากันกลัว และนำเงินนั้นไปเก็บไว้ที่เดิม จากนั้นบุตรสาวของเขาก็ได้หายจากอาการนั้นอย่างอัศจรรย์ นอกจากความเชื่อเหล่านี้แล้ว ชาวบ้านยังมีความเชื่อในการเลี้ยงผี ซึ่งบริเวณเลี้ยงผีของหมู่บ้านจะเรียกว่าผีโฮงเจ้านาย ซึ่งอาจจะหมายถึงผีเชื้อชาติบรรพบุรุษของหมู่บ้าน ซึ่งบริเวณศาลของหมู่บ้านที่มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมเลี้ยงผีบรรพบุรุษนั้น มีจำนวนสองศาล ชื่อศาลเจ้าปู่เหลืองและเจ้าปู่เขียว เจ้าปู่เหลืองและเจ้าปู่เขียว เป็นบรรพบุรุษที่ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่หมู่บ้านห้วยงูสิงแห่งนี้ในยุคแรกๆ จากการสอบถามเกี่ยวกับเจ้าปู่เหลืองปู่เขียวที่ชาวบ้านนับถือว่าเป็นเทพารักษ์ปกปักรักษาหมู่บ้านนั้น ได้ความว่าเจ้าปู่เขียวเป็นพระเชษฐาหรือพี่ชายของเจ้าปู่เหลือง ส่วนเจ้าปู่เหลืองนั้นตามตำนานของกษัตริย์เมืองลี้ เจ้าปู่เหลืองได้ครองราชสมบัติเป็นเจ้าเมืองลี้เป็นลำดับที่ห้าต่อจากพระนางจามรี และชุมชนห้วยงูสิง ตำบลตะเคียนปม อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน ก็เป็นอีกชุมชนโบราณแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเมืองลี้ เพราะเป็นบริเวณต้นน้ำของเมืองลี้ จากการที่ทีมงานได้ลงพื้นที่สำรวจและหาข้อมูลหมู่บ้านห้วยงูสิง และได้พูดคุยกับผู้รู้ทั้งสองท่าน นั้นทำให้เราทราบถึงความเป็นมาของห้วยงูสิง ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร และยังทราบถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน วัฒนธรรมของชุมชน ที่สืบสานกันมาเป็นตำนาน ให้ลูกหลานได้ศึกษาเรื่องราวของหมู่บ้าน โดยมีกุศโลบายของคนรุ่นเก่าๆ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบทอด อนุรักษ์ประเพณีที่ดีงาม ไว้ให้คงนานเท่านาน
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ